ไปกันดีกว่า จะอะไรแค่ไฟแตก แค่ไฟแตกกูอะไรกูยังไม่ตกใจเลย อุ้ยจู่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 ไม้ก็ล้มเอาหลุดไปแล้วหนึ่ง แหมมีการขายของด้วยอ่ะมีการขายของให้กูซื้อด้วยนะ สวัสดีครับ แถวนี้มีผีไหมครับ เฮ้ยแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นความสงสารเหลือเกิน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมงมุมไม่แม่ง jump scare กูแมงมุมแม่ง jump scare กูกูร้องเพลงเลย เอาสวัสดีครับไปแอบอะไรอยู่ในตู้เอาปิดทางเลย เอากูเข้าคาซีนเลยอ่ะอุ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ ฝุ่นเนี่ยปัดฝุ่นเลย <laughs> เจอใบอ่ะ เจอใบเหรอ ยี่สิบห้าวัน เฮ้ย เฮ้ยสารเคมีเอ็กเนี่ย สารเคมีเอ็กอยู่ด้านล่างเต็มเลย ไอ้นี่กูคิดไปเองหรือกูเริ่มเริ่ม นี่กูคิดไปเองหรือกูเริ่มเย็นชาแล้ววะเย็นชากับ jump scare เริ่มรู้สึกเย็นชากับ jump scare อ่ะ <laughs> โอ้โหทำไมมันมาทางนี้มัน เปิดแล้วมีแมงมุมวิ่งมานี่กูวิ่งเลยนะ <laughs> ของเสียตังค์เนี่ยกูรู้แล้วว่ามีเกมพาหมีอยู่ แล้วมันให้เราทำอะไรอ่ะ เจอค้อนเหรอ ไหนไหนไหน เอาค้อนไปปาหัวมา ค้อนปาหัวแมงมุมเนี่ยแมงมุมมาปุ๊บเอาค้อนตีแม่งเลย แล้วแล้วเราไปไหนก่อนนั่นแหละเราต้องไปไหนต่อ ไอ้เนี่ย ไอ้แมงมุมกัดกูแมงมุมกัดกูแมงมุมกัดกู ไอ้เหี้ยแมงมุมกัดกู ไอ้เหี้ยแมงมุมอะไรตัวนั้นฉันเห็นมาสงสารเหลือเกิน ไอ้เหี้ยแมงมุมไม่กัดกูอ่ะมีใครโดนกัดเหมือนกูบ้างวะตะกี้ แม่งวิ่งไม่รอแม่งเดินไปไม่รอกูเลยอ่ะกูเพิ่งโดนแมงมุมกัดมาตะกี้ ไปไหนกันแล้ววะเนี่ย ทิ้งกูไว้คนเดียวอีก แหมวิ่งมาตรงนี้กันเร็วเหลือเกินเลย วิ่ง วิ่งมาตรงนี้กันซะเร็วเลยกูโดนแมงมุมอยู่คนเดียวอ่ะ เดินแมงมุมอยู่คนเดียวเลยกู อืม เดินหาของ เอาไม่มีของเหรอนึกว่ามีของ ไอ้สัตว์ทิ้งกู เอ้ยกูรู้สึกเริ่มเริ่มเย็นเช้าอ่ะแม่งโดน jump scare แถวนี้มาเยอะเกิน เชื่อเปล่าว่าในในนี้มันอาจจะมีแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน โคตรมืดเลย โอ้ ทางตัน อ้าวโดนว้ามาเฉยเลยกู
He is conducting experiment on us.
มีใบเลย
He is a traitor. Ugh.
อืม กูก็ไม่รู้กันแหละเหมือนเขาทำการทดลองนะ เหมือนทำการทดลองเนี่ย โอ้ เจอแมงมุมลายตัวนั้นแน่เลย แมงมุมลายตัวนั้น เฮ้ยเจอตังค์ เมื่อกี้เปิดลิ้นชักเจอ เจอตังค์ สวัสดีครับ นี่ อุ้ยแมงมุมลายตัวนั้น วิ่งดีรอยเหี้ยอะไร วิ่ง แมงมุมลายตัวนั้น มันมาแล้ว แมงมุมแมงมุมที่เราคุ้นเคยแล้วเราต้องไปทางไหน เพลงเหมือนในเกมม็อบเลยอ่ะ ตอนหนีม็อบอ่ะ แมงมุมมันมาแล้วแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมาสุดท้ายแล้ว เฮ้ยมาเจอแล้ว วิ่งดิ อู้ลาแล้ว แหมมี เห็นอะไร เป็นฉาก เป็นฉากจบหรือเปล่า เฮ้ยเปิดตรงนี้ได้ด้วย อุ้ยศพ ศพ ศพก็เหี้ยเลย ศพใครวะเนี่ย ศพใครวะเนี่ย เฮ้ยใครวะเนี่ย ศพคนไม่เห็น ไม่เห็นนี่เลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย ฮะ เปิดประตูแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้กูโดนแมงมุมอีกแล้วกูโดนแมงมุมพยายามจะแกะ แมงมุมอะไรตัวนั้นเหรอ อุ้ยเหี้ยกับดักหรือเปล่าเพื่อน เดินไปทางนั้นปุ๊บมีเสียงเลย ว้าว ว่าเฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแกจำสแกร์กูไอ้หน้าหี ไอ้เหี้ยแกจำสแกร์กู ว่า ใช่มันล็อก แต่กี้เพิ่งโดนแกจำสแกร์มาตะกี้ ดุงเลย แมงมุม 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 กูต้องการแมงมุม ผีอยู่ไหน กูต้องการผี เพื่อคอนเทนต์ กูต้องการผี เจออะไรเพื่อน เจอแมงมุมเหรอ เฮ้ย มอมมี่ สวัสดีมอมมี่ มอมมี่ แล้ว crowbar ต้องเอาไปทำอะไรเนี่ย เอาไปงัดไม้เนี่ย crowbar งัดไม้ งัดหน้า แล้ว crowbar เอาไปทำอะไร เดี๋ยวเอา crowbar มางัดตรงนี้ เรางัดดู เฮ้ย งัดตรงนี้จริงด้วย เฮ้ย อิสระภาพ อิสระภาพ อะไรอีกคนนึงอ่ะ เฮ้ย เพื่อนไม่รอคนนึงก่อนเลย ไม่รออีกคนนึงก่อนเลย อีกคนนึง อีกคนนึงยังไม่มาเลยอ่ะ อีกคนนึงหายไปไหนอ่ะ เกลียดกูไหม ไอ้วัด ไอ้วัดใจทั้งโค เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะไปบอกโคเวอร์ มึงฆ่าโคเวอร์อ่ะ ดูดิมันมีหัวใจเหลือได้ โคเวอร์ลูกรักกู เดี๋ยวกูแต่งเป็นโคเวอร์ คอมดับเบออีกคนคอมดับ อีกคนเน็ตลื่น เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อีกคนคอมดับ อีกคนนึงหลุดก็เหี้ยเลย เจอท่อ อ๋อว่ายน้ำมันเลยว่ายน้ำนั่นน่ะ เพื่อน เพื่อน ว่ายน้ำมันไหมนั่นน่ะ ว่ายน้ำอยู่คนเดียวเลย ว่า ว่ายน้ำอยู่นั่นแหละ ฮัลโหล สนุกเปล่าว่ายน้ำเนี่ย เฮ้ยเฮียแมงมุมไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะช่วยได้ไง <laughs> กูช่วยไม่ได้ เอาเลย <laughs> ติดบั๊กเหรอเพื่อน เหมือนจะมีคนติดบั๊กนั่นเนี่ย เราเหลือกันคนสองคนแล้วคน อี คิว อี คิว หลุดออกจากเกมไปแล้วเนี่ย อยู่เปล่าคน อี คิว <laughs> เหมือนทางเดิมเลยว่ะแต่ไม่ใช่ แมงมุมลายตัวนั้น มีสีเขียวๆด้วยเฮ้ย กูว่าแล้วไอ้ท่อเวน อันนี้เหมือนห้องคนบ้าเลย เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ เราเหลือกันสองสองต่อสองแล้วเพื่อน เราเหลือกันสองต่อสองแล้วเพื่อน เปิดไม่ได้ เฮ้ยแลบ เปิดไม่ได้ กูก็ไปเรื่อย ประตูล็อก <laughs> กูโดนไปแล้วรอบนึงอ่ะกูจำได้เลย ผียังไม่มาเลย
<laughs> เอ้ยเฮียแมงมุมเฮียแหมมีการมาจับแกกูด้วย อืม พาไปหาหน่อยดิ ไม่ต้องแล้วไป อุ้ยสงสัยแมงมุมแถวนี้เขาจะขยัน ไป <laughs> ใช่เถอะ จริงอะ เล่าเรื่องแบบมหัศจรรย์ <laughs> เรามาฟังเขาเล่า story แล้วกันนะฮะ เกมผีใหม่ซะด้วยนะ <laughs> เกมแม่ผีแมงมุม <laughs> เฮ้ยกุญแจครับกุญแจใจ ไม่ไหวแล้ว พี่ชายไม่ไหวแล้ว <laughs> ตายแล้ว <laughs> puzzle ไม่เยอะมากแต่เกมแม่ง map ใหญ่ <laughs> map ใหญ่ เพื่อจะมีผีมา jump scare ว่ากูเจอแต่ไอ้แมงมุมที่ให้อยู่จริงๆนะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> เปิดมาเจอแมงมุม เราต้องไปไหนเราตองเกต เราไปตอง <laughs> กูโดนแมงมุมเลย โดนแมงมุม เออ เนี่ยสตองเกตลืม เปิดปุ๊บเจอแมงมุมปั๊บเชื่อกูดิ ถ้าอย่างกูว่านะ ให้หาแล้ว อาจจะมีก็ได้นะเพื่อน แมง แมงมุมกลับ กลับศพเดินได้ ไฟแมงมุมไฟแมงแมงมุมไฟแมงมุม <laughs> แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ข้างหน้ากูเจอของด้วยนะเมื่อกี้เจอของนะแต่เก็บไม่ได้เอาแมงมุมมา ตอนนี้ ตอนนี้มีแมงมุมสองตัวอะแมงมุมตัวเล็กกับแมงมุมตัวใหญ่ เฮ้ยเจอฟิวเจอฟิวอ๋อฟิวได้ฟิวมาแล้ว อุ้ยเชี่ยแมงมุมเข้าห้องก่อน อุ้ยเฮียแมงมุมไม่อยู่หน้ากูเลยกูเข้าห้องทันเฮีย เออ ใส่ ใส่ฟิวเลย ใส่ฟิวเลยบอย <laughs> เกิดอะไรกันวะ ไอ้เหี้ยหางตันเหี้ยรีบรีบเดินกลับเลยเหี้ยเดี๋ยวโดนแมงมุมแดก แมงมุมลายตัวนั้นอยู่ข้างหน้ากูวิ่งเข้าห้องเลย อืมตัวเอกเลยเหี้ยแมงมุม แมงมุมตัวบักเอกเลย วิ่งหาฟิลมามันเหี้ย แม่งเหนื่อยเร็วจังวะ แม่งเหนื่อยโคตรเร็วเลย เฮ้ยเจอฟิลแล้วเจอฟิลแล้ว วายแมงมุม เหลืออีกฟิลนึงอ่ะ ใครใครมีอีกฟิลนึงบ้างเหลือฟิลสุดท้ายแล้ว ฟิลสุดท้ายแล้วเพื่อนเราจะได้ออกจากที่นี่ ฟิล เฮ้ยเจอฟิลอันสุดท้ายแล้ว อุ้ยเชี่ยแมงมุมมา อ้าแมงมุมข้างหน้ากู ไอ้เหี้ยแมงมุมข้างหน้ากู วิ่งกลับเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมแม่งอยู่ข้างหน้ากู <laughs> แมงมุมชอบกินแมงหรือเปล่า เปิดเรียบร้อย เฮ้ยเหี้ยอิสระภาพเหี้ย เนี่ย อิสรภาพเนี่ยเอาให้ล้มเนี่ย เฮ้ยไอ ไอคนเดิมอีกแล้วมันเอาปืนมายิงเออ ไอคนเดิมอีกแล้ว โดนไอชายคนเดิมเอาปืนยิงเลย คุณเฟล ดูเอสเค เขาเล่นเกมผีอะไรพอถูกไหม อาจจะไม่ได้ยินเสียงกูพูดก็ได้ สงสัยเสียงจะบัก จีสัส ไม่ได้ยินกูพูดเหรอน่าจะน่าจะไม่บัก สงสัยไม่จะบัก